ว่าบางคนที่ไม่ได้มาเข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าเหมือนบางคนเขาติดงานติดธุระเนาะเขาก็อาศัยดูย้อนหลังไม่ใช่น้อยเลยนะไม่ใช่น้อยเลยนะที่ FC ผมเนี่ยชอบมาดูมาติดตามแล้วก็อาจจะดูย้อนหลังอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วสูตรสากลผมอะ ผมลงเป็นเลขตาราง เข้าไม่ได้ทักเพจเลยครับ นี่เดี๋ยวผมปักให้ใหม่นะเดี๋ยวผมปักให้ใหม่ถ้าเข้าไม่ได้นะครับให้แอดเนาะ นอยวันนี้เดี๋ยวลงให้ในห้องนะครับไม่ต้องกลัวนะนอยวันนี้เดี๋ยวลงให้ในห้องนะ เดี๋ยวผมไลฟ์ไว้ก่อนว่าให้ดูเพราะว่าบางคนจะได้เข้าใจเนาะบางคนจะได้เข้าใจเดี๋ยวจะงงว่าเฮียตี เข้าไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับกดเข้าไปต้องขึ้นว่าเฮียตีนะ โอเคมาดู ไม่ต้องพูดเยอะเลย16 ตุลาเนี้ยผมมาวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วผมมาวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วว่าเฮ้ย16เนี้ยเราควรจะระวังตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคือดูนะครับฟังให้ดีนะครับ16 ตุลาเนี้ยผมให้เด่นก่อนเลยคือ7และผมพูดกับคนดูไว้ตรงนี้เลยครับว่าเลขที่ออกบ่อยนะครับในเลขรัฐบาลไทยเนี่ยเราจะมองข้ามไม่ได้ก่อนหน้านี้เขามี5 52 50เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ52 50 56 63 6บน6ล่างงวดนี้มี65แล้วก็มา31นะครับ31ทีนี้ปุ๊บ65ตรงนี้มาออก6446ซึ่งสังเกตไหมครับว่าเขาชอบลดแต้มเพิ่มแต้มตัวบนเนี่ยนะครับชอบลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับ46นะครับ246อันเนี้ย324 24เนี่ยตัวเดิมเนี่ยกลับมาออกนะครับทีนี้5225กับ24มันเพิ่มแต้มลดแต้มนิดเดียวเองนะดูนะ865 63 865 63 865เนี่ยมาออก356วันนี้ผมให้เข้า3ตัวนะผมจำได้นะครับ65 56มาออกแล้วทีนี้ต่อไปครับ6 4 6 5 8นะครับ85ดูนะครับ4 6 7 8 7 7ผมมองว่าเลขชุดเนี้ยมันก็ยังออกคล้ายๆเดิมแต่ว่าไอ้งวดที่มันออก9 7 8 7 7เนี่ยอันนี้เราเข้าใจได้เขาอาจจะตัดเลขออกอาจจะตัดอะไรออกแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าเราต้องเก็บตัวเก่ามา1ตัวซึ่งผมจะเก็บ8กลับมา ผมจะเก็บ8กลับมานะครับผมจะเก็บ8เก็บไว้นะครับจะเก็บ8เก็บไว้เพราะฉะนั้นผมจะให้เด่น7รอง8ไว้งวดนี้รัฐบาลไทยเลขกลางตารางงวดนี้มี6ครับเพราะ6เนี่ยออกบ่อยมากใน16ตุลาเนี่ยไม่พี่ย้อนไปดูได้เลยนะปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้ปีก่อนหน้านู้นเนี่ยก็มี6ในทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น6เนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่ต้องอยู่กลางตารางใน16ตุลานี้นะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ให้นะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ให้นะครับจากเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ได้ทีนี้นะครับ ไปต่อนะไปต่อผมจะบอกว่าสำหรับเลขรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยคุณให้ระวังชุดเลขต่อไปนี้ไว้ดีเพราะว่าผมวิเคราะห์มาแล้ว4กับ5เนี่ยมาจากการลดแต้มนะครับแล้วประกอบกับ978นึกออกมางวดที่แล้วออก978เลขมันสูงมากนะครับเลขมันสูงมากนะครับถ้าเกิดว่างวดนี้ออก สมมตินะ768ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมเพราะว่า3ตัวบนเนี่ยก่อนหน้านี้ออก852งวดต่อไปออก352มันแค่ตัวแปลงครับแล้วมันก็ออกตัวเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายนะครับ ดูนะ เวลาผมคำนวณอย่างนี้นะทุกคนดูให้ดีนะครับเวลาผมคำนวณอย่างนี้นะครับ7กับ8เนี่ยผมเอามาเด่น ทุกคนสังเกตไว้ว่ามันเหมือนตำราวใช่ครับ สิ่งที่มันไม่เหมือนตำราวคือเลขที่มาจากในตารางครับสิ่งที่ไม่เหมือนคือเลขที่มาจากในตารางครับคือสิ่งที่มันไม่เหมือนครับแต่สิ่งที่มันเหมือนด้วยกันทั้งหมดเลยก็คือจับตารางลงมาเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนครับงวดนี้ถ้าคุณควรจะต้องระวังนะครับถ้า7มันเด่นนะครับคุณควรจะต้องระวังให้คุณระวังเลขนำธงของผมงวดนี้คือ76ครับคำว่านำธงก็คือเลขที่ผมชอบที่สุดนะครับเม็ดเดียวตัวเดียวถ้าใครถามผมนะว่างวดนี้เฮียตี๋คำนวณวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยชอบตัวไหนมากที่สุด7667จำคำผมไว้ดีครับงวดนี้7667ผมให้ก่อนออกลงก่อนออกหลายวันมากทุกคนช่วยผมเป็นพยาน ถ้าเกิดว่าตามสูตรถ้า4ถ้า8จะมาแน่นอนครับ8 4ก็ได้8 5ก็ได้ให้ลดลงมาครับ เลขชุดผมจะมีแค่นี้ แต่บอกไว้ก่อนว่าเลขชุดนี้ชอบออกข้างบน นะครับมักจะออกข้างบนบ่อยๆ2ตัวล่างผมจะทำแยกไว้ให้2ตัวล่างผมจะทำแยกไว้ให้พี่ๆคนไหนที่อยากเข้าห้องนะครับกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอใกล้ๆวันออกเนี่ยจะไม่ได้แนวทางนะครับจะไม่ได้แนวทางจะไม่เห็นแนวทางให้ทุกคนเข้าห้องที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าห้องที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยห้องเฮียตี๋คนรักหวยเนี่ยกดเข้าไปแล้วเนี่ยต้องขึ้นแบบนี้นะครับต้องขึ้นว่าเฮียตี๋คนรักหวยแบบนี้ทุกคนนะสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับใครที่เข้าไม่ได้ทักข้อความเพจเดี๋ยวส่งให้นะครับใครที่เข้าไม่ได้ทักข้อความเพจเดี๋ยวผมส่งให้นะครับผม3ตัว งวดนี้นะครับทุกคนจับตาดูเป็นพิเศษเพราะผมเนี่ยเคยวิเคราะห์แบบเนี้ยแล้ว3ตัวเข้าเต็มเต็มเลยตรงๆเลยเพราะฉะนั้นงวดนี้คนรอเยอะมากนะครับคนรอเยอะมาก3ตัวงวดนี้ผมอยากให้ระวังมากที่สุดนะครับระวังมากที่สุดในชุด3ตัวงวดนี้คืออะไรรู้ไหม เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ครับ978ใช่ไหมครับ978ใช่ไหมครับเอา7กับ8แยกกันนะครับแล้วเติม6ตรงกลาง นี่ก็เป็นเรือธงที่ผมชอบที่สุดในงวดนี้ นะครับผมมีความคิดว่างวดที่แล้วออกอะไรงวดนี้มันจะแบบนิดนิดนิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งอ่ะ และอีกตัวหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยผมมีแค่นี้ครับ และผมลงก่อนออกใครกดหัวใจขอให้ร่ำให้รวยใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยทุกๆงวด นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนี่แหละช่วยกันเปิดการมองเห็นช่วยกันบอกต่อช่วยกันกดแชร์ให้ผมนะผมให้ฟรีผมไม่เคยเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับเวลาผมให้ผมให้ฟรีทุกๆคนอยู่แล้วนะครับเวลาผมให้ผมให้ฟรีทุกๆคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะครับนี่คือรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2568ครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับห้องเฮียตีคนรักหวยนะครับกดเข้าไปต้องเขียนว่าเฮียตีเท่านั้นนะที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับล่าสุดนะครับผมห้องแนวทางผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ดูอยู่ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยพี่ปทุมเข้าไม่ได้ทักข้อความเพจมาเดี๋ยวเย็นนี้ผมลงให้นะสำหรับตำนอยนะเย็นนี้ผมลงให้ในห้องนะครับใครที่รอตำนอยเย็นนี้เนี่ยรอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงให้เหมือนเดิมนะครับให้ก่อนออกทุกครั้งแน่นอนพี่ไม่ต้องกลัวใครเข้าห้องไม่ได้ทักข้อความเพจมาเดี๋ยวส่งให้นะครับวันนี้ประจำวันที่11 ตุลาคม 2568 ก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวคนรักหวยนะครับได้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยนะครับพี่ๆน้องๆชาวคนรักหวยที่ติดตามผมจะรู้จักผมดีถ้าปังปังด้วยกันเฮเฮด้วยกันมีความสุขมีความสุขด้วยกันนี่คือเฮียตีคนรักหวยครับเพราะฉะนั้นแล้วผมลงให้ก่อนออกวันนี้คือวันที่11ตุลาคมผมลงให้ก่อนออกประมาณ5วันนะครับอย่าลืมล่ะเลขที่ผมให้เนี่ยอย่าลืมไปล่ะเดี๋ยวพอใกล้ๆออกมันจะมีเลขดังเลขหลุดอะไรแบบดังมากๆเลขนี้ก็ดังเลขนั้นก็ดังเดี๋ยวจะพาให้เขวถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจไปด้วยแล้วที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรที่ผมคำนวณนั้นนะครับ 5งวดล่าสุดจากที่ผมวิเคราะห์เนี่ย ก็เข้า3หลุด2ผมว่าเข้าใจได้นะเข้าใจได้นะครับสถิติยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้เรายังคำนวณต่อไปได้ครับและงวดนี้ผมคิดแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเฮียตีคนรักหวยก็ขอให้พี่ๆทุกโชคดีครับขอบคุณมากๆที่กดแชร์กดหัวใจกดไลค์ให้กันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ